ชื่อแม่อุ่นแปลงธรรมนะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุหกสิบสองค่ะ
ตอนนี้อาศัยอยู่ที่ไหนคะ
อาศัยอยู่บ้านหนองปลือหมู่สิบตำบลสกาดอำเภอสังขะสุรินทร์นะคะ
ค่ะ จังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ ก็นะคะ ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ค่ะ คุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะ
ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อยวูบบ่อยแล้วก็ปวดหัวเข่าบวมจนแดงจนตรงไหนที่บวมมันจะร้อนระอุใช่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะอืม ทรมานไหมคะ ช่วงที่เป็น
ทรมานมาก
เป็นมากี่ปีคะ
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่สาม
โอ้ เป็นมานานมากๆเลย แล้วไปรักษาด้วยวิธีอะไรมาบ้างบ้างคะ
ใช่ ไม่ว่าแต่คลินิกโรงพยาบาลไม่ไปหมดแล้วก็ยาอันไหนดี
ค่ะ ค่ะ
แม่ฟังแม่รีบก่อนเขาเลย
ค่ะ รีบเลย
ใช่
ค่ะ แล้วเป็นยังไงคะ หลังจากที่ทานแล้วดีขึ้นไหม
ทานปุ๊บพอหมดฤทธิ์ยาเหมือนเดิม
อื
ใช่
ม ค่ะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะ เปิดใจเลือกทาน เค โอ ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านที่ก็เป็นเส้นเลือดตีบ
อืม เรียกได้ว่ามีเพื่อนที่เขามีอาการเส้นเลือดตีบ
ใช
มีอาการเหมือนเรา
่
แล้วเขา
ใช่
สอบถามว่าเขาทานแล้วดีขึ้น
หนักมากแกเป็นหนักมาก
อืม
ถามแกแกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วไหนว่าแก เป็นโรคเส้นเลือดตีบแล้วเป็นไงทำไมแกลุกได้เดินได้เขาบอกว่าเขาได้
อืม
เคโอ
นะคะ
เอามาจากไหนอาจารย์อาจารย์แนะนำ
อ่าค่ะ เรียกได้ว่านะคะ ไปมีเพื่อนที่มีอาการแบบว่าแย่มากๆแล้วแต่เขาคือแบบ
แย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้ปากก็เบี้ยวผัวต้องป้อนข้าว
อืม ค่ะ อ๋อ เป็นหนักมากแล้ว แต่ทาน เค โอแล้วเขากลับมาแห่เทียนกับเราได้
ใช่ ใช่
อ๋อ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลง เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราได้ลองตัดสินใจทาน
ใช่
เค โอ อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
หายไปเลย
ครั้งแรกที่แม่ทาน
ค่ะ
หัวปวด
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อืม
แม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูลแม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อนแม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ ขึ้นเรามาลองเอง มันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะถ้ามีคะแนนให้
ดีจริง
เค โอ สักร้อยคะแนน คุณแม่ให้เท่าไหร่คะ
คุณแม่ให้ร้อยกว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็มร้อย
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ มีร้อยให้เกินร้อยเพราะเรากินจริงเห็นผลจริงเนาะ
ใช่ เกินร้อยคุณภาพต้องมาก่อน
อืม แล้วคุณแม่คิดว่าถ้าไม่มี เค โอ คุณแม่จะใช้ชีวิตยังไงคะ
แม่ยังมองไม่รู้แม่มองไม่เห็นทาง
แล้ว เค โอ เป็นไงคะ หลังจากที่ดีก็คือดีขึ้นเลยระยะยาว
ดีขึ้นเลยระยะยาวแล้วพอแม่ลองดูแล้วไม่ไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนเดิมและไอ้ที่บวมแม่นั่งทอศาสตร์วันละสามผืน
อืม ค่ะ อืมอืม อ๋อ ค่ะ
ไม่บวมปกติแม่นั่งลุกขึ้นมาแม่ลุกไม่ได้มันจะเจ็บ
ค่ะ อืมค่ะ
มันจะแข็ง
เรียกได้ว่าได้ชีวิตใหม่ไหมคะ เค โอ
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่
โอ้โห สุดยอดมาก
ใช่
ค่ะ ค่ะ ชื่อคุณป้าสุนันท์นะคะ
ๆ อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบสามแล้วค่ะ
หกสิบสาม เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กาญจนบุรี
ก่อนทานค่ะ คุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
เออ ตื่นเช้ามืดน่ะ จะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็ หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
อ่า แล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้า ๆ เนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้วนะคะ
ค่ะเพราะว่า เพราะว่าดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
อืมค่ะ
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ การทำงานเขาไม่ปกติ
ค่ะ
แล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ อา
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
เอ่อ ไขมันตกค้างก็เลยเยอะ ทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้า
อืม
ๆ ต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลย ค่ะแล้วก็
อืมแล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วย วูบด้วย เข้าโรงพยาบาลเลย ที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้ ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไง
อืม
ลูกทำงานกัน ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
กินแผงแรกก็ดีขึ้นค่ะ
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วย แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วย ดูแลหัวใจด้วยแต่ในเค
อืมค่ะ
โอ เนี่ยมีครบเลย
ค่ะ
ก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้ให้ทานสองเม็ดเช้าเย็น
ค่ะ ค่ะ
ก็แผงหนึ่งอะแหละ กว่าจะ
จ้ะ
กว่าจะดีขึ้นนะนะแผงหนึ่ง
เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน หนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ
ห้า สิบเม็ด
สิบเม็ด สิบเม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงคะ เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลย
โอ
ลืม้เลย ลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าแค่สิบเม็ดเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
ลืมเลยว่า เลยลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจ แล้วก็
อ๋อค่ะ
ปวดหัว
อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน มีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้วนะคะ
ค่ะ
คือดีขึ้นมาก มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อ่ามั่น มั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็มสิบเลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
เต็มสิบเลย เงินแค่พันกว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตน่ะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยอืม
ใช่ พอเป็นขึ้นไปแล้ว
ค่ะ
มันแก้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเรา เรากันไว้ ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
คุณพี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุห้าสิบสามปีจ้ะ
ห้าสิบสามปี ก่อนทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อะค่ะ คุณพี่มีอาการยังไงบ้างคะ
มีอาการปวดหัว ปวดหัวหน้ามืดตาลายอย่างเงี้ย
อือฮึ
ไปฉีดยาที่ไหนก็ไม่หายบางทีพอถึงเห็นตัวนี้แหละผมมากินมาทานแล้วก็
อืม
เข้าแผงที่สองมันดีจ้ะแผงสอง
ค่ะ อืม
ยังก็หายเลยมันก็ดีขึ้นมาตลอดเลย
อืม
ผมก็สั่งมากินเรื่อยจ้ะ
เป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมาประมาณหกเดือนจ้ะ
หกเดือน
หกเดือนมันขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปขายไอ้ลอตเตอรี่น่ะไปแป๊บเดียวแดดมันร้อนก็ปวดหัวตาลายน่ะไปไม่ได้ล่ะต้องกลับมานอนน่ะ
อืม มีอาการเวียนหัวตาลาย
เวียนหัวตาลาย
อืม แต่ว่าช่วงที่เป็นเนี่ยไม่สามารถไปขายลอตเตอรี่ได้เลยใช่ไหมพี่
ไปไปแป๊บเดียวมันก็กลับ
อืม
เพราะว่าเราไปต่อไม่ได้มันปวดหัว
อือฮึ ค่ะ
ปวดหัวมึนต้องกลับมาที่บ้านมานอน
อืมก็คือใช้ชีวิตไม่ได้
นอนพักอ่ะ
ไม่สามารถขับรถได้
ครับใช่
เพราะว่ามึนหัวเวียนหัวต้องกลับมานอน
จ้า ครับผมวูบลงไปเลยเด็กเข้าห้องน้ำวูบไปไม่รู้ตัวเลย
อืม
เมื่อก่อนนะผมปวดหัวเวียนหัวนะครับผมไปกินยาอะไรก็ไม่หายพอดีผมไปกิน
ค่ะ
เค โอ เนี่ยครับผลิตภัณฑ์
อืม
เค โอ เนี่ยผมรู้สึกว่าดี
ค่ะ อืม
ดีแล้วคิดว่าหายเลยปะ
ค่ะใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
เนาะ ปกติค่ะปกติไม่ปวดหัวไม่
อืม มั่นใจมากเลยใช่ไหมคะกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจครับมันมั่นใจครับ
อืม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ๋อ สุดยอดมากๆเลยไม่หัวฟาดพื้นไหม
<laughs> วูบครับ ฟาดที่ครับ
โอ้ เห็นไหมคะว่า
เป็นเป็นครั้งหนึ่งครับ
มันอันตรายมากๆเลยเนาะ อาการวูบเวียนหัวเราไม่ทราบเลยว่าเราจะวูบวันไหนใช่ไหมคะพี่
ครับ
อยู่ๆก็คือมันไปเลย
ครับ แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้วตอนนี้กินยากิน
อ่า ตอนนี้ไม่เป็นแล้วหลังจากที่เจอ เค โอเนาะ
กินเค โอ ครับ
อ่า สุดยอดมากๆเลยนะคะ
<laughs> ครับ
นี่ก็เป็นนะคะ การการันตีผลลัพธ์จากลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่นะคะ ยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ช่วยอาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนได้นะคะตอนนี้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติกล้ายืนยัน
ครับ ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs>
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอเคค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
คุณเปลยค่ะ
คุณเปลยนะคะอายุประมาณเท่าไหร่คะ
อายุหกสิบหกป
หกสิบหกปีนะคะ
ี
ก่อนทานนะคะเอ่อไม่ทราบว่ามีอาการอย่างไรบ้างคะ
ก็
ก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ
เป็นเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดสูง
ค่ะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เป็นมาห้าปีแล้ว
เป็นมาห้าปีนะคะ แล้วช่วงที่เป็นเนี่ยมีความทรมานยังไงคะ
มีความทรมานไขมันมันเยอะ
แล้วช่วงที่ไขมันมันขึ้นหรือว่ามีอาการเนี่ยค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นทรมานยังไง
เบา
มันมีอาการยังไงอะค่ะ
เบาหวานก็ขึ้น แล้วมันมีอาการมึนหัว
ค่ะ
แล้วชาตามนิ้วมือ แล้วชาตามร่างกายเรา
ค่ะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
มันหลังทาน เค โอ มีอาการดีขึ้นมาก
ค่ะ
เบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไป
ค่ะ อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ หูหายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งแผง
หนึ่งแผงนี่คือประมาณสิบเม็ดนะคะ หนึ่งกล่องมีกี่แผงคะ
มีสามแผง
หนึ่งกล่องมีสามแผงนี่นะคะ เป็นแผงที่ลูกค้าทานจริงนะคะ หนึ่งกล่องมีสามแผงคุณลูกค้าเนี่ยนะคะ คุณป้าเนี่ยทานดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งแผงแรกก็คือประมาณสิบเม็ดใช่ไหมคะ ทานยังไงอยู่คะ
ค่ะ ทานหลังอาหารหนึ่งเม็ดตอนเช้าแล้วตอนเย็นหนึ่งเม็ด
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่านะคะ ทานเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งหลังอาหารดีขึ้นนะคะ เพียงแค่สิบเม็ดหนึ่งแผงก็คือประมาณห้าวันเท่านั้นเองนะคะห้าวัน
จะสัมผัสได้เลย
จ้ะเป็นยังไงบ้างคะอาการมึนหัวนี่คือหายไปเลย
มันหายไปเลย รู้สึกประทับใจกับ เค โอ มาก
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ เต็มสิบคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยเลยค่ะ เคโอเยี่ยมมาก
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่านะคะคะแนนเต็มสิบให้ร้อยนะคะ ผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยประทับใจนะคะ อยากแชร์ประสบการณ์ดีๆเนาะที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ใครที่มีอาการมึนหัว มีอาการบ้านหมุนนะคะ คอเลสเตอรอลสูงนะคะ ท่านนะคะได้สุขภาพกลับคืนมาแน่